This or That กับพี่ดีมนะคะทักก่อนหรือว่ารอให้เขาทักมา
ค่ะ รอให้เขาทักมา
กดไลค์ story หรือว่าแอบส่องเงียบๆ
เออกดไลค์ story
แกล้งเดินผ่านๆหรือว่าเข้าไปขอชนแก้วเลย
แกล้งเดินผ่าน
ขอ IG เองหรือว่าใช้เพื่อนขอให้
ๆใช้เพื่อนขอ
ถามเพื่อนว่าเธอโสดไหมหรือว่าบุกเลย
ถามเพื่อนว่าโสดไหม
แชร์เพลงลง story หรือว่าส่งเพลงให้ใน DM
แชร์เพลงลง story ค่ะ
ตั้ง Q&A เผื่อเขาทักมาหรือว่า reply ไปถามเลยร้านอะไรอะ
<laughs> โอ๊ย Q&A แล้วมันจะรู้ได้ไงวะ
เผื่อเขามาเล่น
Q&A
ตอบเลยหรือว่าขอดองแชทสักหน่อย
ขอดองสัก5 นาที
กี่วันอ๋อ5 นาที หาเรื่องชวนคุยหรือว่ารอตอบอย่างเดียว
เออหาเรื่องชวนคุยค่ะ
สุดท้ายแล้วทักก่อนหรือว่าไม่ทักก่อนค่ะ
ไม่ทักก่อนค่ะ
โอเคค่ะ